โดยผลการเลือกตั้งออกมาปรากฏว่ามาร์ค คาร์นีย์จากพรรคลิเบอรัลมีคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งและคาดว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีของแคนาดาอย่างจริงแท้แน่นอนแล้วนะคะโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาได้ขึ้นเวทีประกาศแล้วก็สิ่งที่พูดบนเวทีกว่าครึ่งหนึ่งนะคะคือขึ้นเวทีเนี่ยพูดประมาณเกือบสามสิบนาทีกว่าครึ่งหนึ่งหรือประมาณสิบกว่านาทีพูดถึงเรื่องความท้าทายที่แคนาดากำลังเผชิญแล้วก็เป็นความท้าทายใหม่ที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากเพื่อนบ้านที่เคยเกื้อหนุนกันมานานอย่างสหรัฐเนี่ยมีท่าทีที่เปลี่ยนไปโดยโดนัลด์ทรัมป์นะคะตั้งแต่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีก็โจมตีแคนาดาอย่างต่อเนื่องสองประเด็นใหญ่ๆที่ทรัมป์โจมตีอันแรกก็คือ
That is the P that is the spirit of the P N P
มีการ ระบุบอกว่าแคนาดาเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐที่มีเอกราชเป็นของตัวเองไม่มีอธิปไตยเป็นของตัวเองเป็น
right
เพียง
Bonsoir tout le monde.
รัฐที่ห้าสิบเอ็ดของสหรัฐเท่านั้นแล้วก็ไปเรียกผู้นำของ
But, but
แคนาดาในขณะนั้นก็คือนายกจัสตินทรูโดว่าเป็นผู้ว่าการรัฐซึ่งอันนี้ทางคนแคนาดารวมถึงนักการเมืองหลายคนและก็มาร์ค คาร์นีย์เนี่ยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยกำลังเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามไม่เคารพอธิปไตยของแคนาดา
And who's ready?
ประเด็นที่สองก็คือการที่ สหรัฐประกาศ
Who's ready to build Canada strong?
สงครามการค้ากับแคนาดาเป็นชาติแรกๆเลยมีการขึ้นภาษีรถยนต์มีการขึ้นภาษีเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมนะซึ่ง
Avant de commencer,
เป็นสินค้าสำคัญที่แคนาดาส่งให้สหรัฐ
féliciter
ทั้งหมดทั้งปวงนี้ปรากฏว่าเกิดแรงเปลี่ยน
de la campagne,
เกิดกลาย เป็นผลบวกกับพรรคเสรีนิยมซึ่งคะแนนกำลังต่ำลงอย่างมากนะขณะที่พรรคคู่แข่งอย่างคอนเซอร์เวทีฟเนี่ยแซงมา
tout le travail qu'ils ont
พอมีทรัมป์ปั๊บ แล้วมาร์ค คาร์นีย์ซึ่งรับตำแหน่งต่อจากจัสติน ทรูโดเนี่ยมีท่าทีที่แข็งขันต่อโดนัลด์ทรัมป์ก็คือพูดหลายครั้งว่าจะไม่ยอมให้ทรัมป์กดขี่ข่มเหงแล้วก็ใช้วิชาทางด้านเศรษฐศาสตร์และการเงินเนื่องจากตัวเองเคยเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางมาก่อนทั้งธนาคารกลางอังกฤษแล้วก็ของแคนาดาใช้วิชาการค้าและเศรษฐศาสตร์เนี่ยปลอบโยนคนแคนาดาว่า
On a hard-fought,
ถ้าเกิด
fair, good campaign
ประเทศชาติ
to the country.
อนาคตของแคนาดาอยู่ในกำมือของเขาเนี่ยขอให้สบายใจได้ว่าเขาจะใช้ความสามารถในทางเศรษฐศาสตร์ในทางเศรษฐกิจทำทุกทางเพื่อให้แคนาดา รอดพ้นจากการถูกกลั่นแกล้งของสหรัฐก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้คนแคนาดาจำนวนมากเมื่อคืนไปลง คะแนนให้กับมาร์ค คาร์นีย์นะเพราะมองว่าตอนนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการจะต่อกรกับโดนัลด์ทรัมป์เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งของแคนาดาในครั้งนี้ ปัจจัยสำคัญที่สุดที่มีผลต่อการตัดสินใจของคน ก็คือโดนัลด์ทรัมป์ เมื่อคืนที่ผ่านมามาร์ค คาร์นีย์ซึ่งพอรู้ผลขึ้นเวทีเลยแล้วก็พูดถึงโดนัลด์ทรัมป์นะบอกว่า เป็นคนที่ไม่ เคยมีความปรารถนาดีต่อแคนาดาเลย
That is Nepean. That is the spirit of Nepean behind me right there.
มาร์ค คาร์นีย์บอกว่าเขาพูดมาตลอดในช่วงเดือนที่ผ่านมาว่าสิ่งที่ทรัมป์ต้องการคือ แผ่นดินของแคนาดา
Bonsoir tout le monde.
สิ่งที่ทรัมป์ต้องการก็คือทรัพยากรของแคนาดา
Oh,
สิ่งที่ทรัมป์ต้องการก็คือแหล่งน้ำ
I have a question.
และประเทศของเรา มาร์ค คาร์นีย์บอกว่ามันฟังดูเหมือนเป็นคำ ขู่
Who's ready?
เป็นการพูดเล่น แต่ไม่พูดเล่น
Who's ready to stand up for Canada with me?
ทรัมป์จะเอาจริงนะฮะ แต่สิ่งที่คนแคนาดาพิสูจน์แล้วว่าจะไม่ยอมให้ทรัมป์ทำเช่นนั้น ได้ก็คือการออกมา
And who's ready?
ใช้สิทธิ์ใช้
Who's ready to build Canada strong?
เสียงกันอย่างเนืองแน่น แล้วคนที่มีท่าทีที่ต่อต้านทรัมป์อย่างหนักอย่างเขาเนี่ยชนะ
Okay,
การเลือกตั้ง
we got that settled. That's good.
ผลการเลือกตั้งที่ออกมาคือสิ่งที่ชี้ว่า
Avant de commencer,
ไม่มีทาง
je voudrais féliciter
ที่ทรัมป์ จะทำลายแคนาดาได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวฟังเสียงมาร์ค
les autres chefs de parti
คาร์นีย์ดูค่ะ
de la campagne. As I've been warning for months, America wants our land, our resources, our water, our country. Never. But these are not, these are not idle threats. President Trump is trying to break us so that America can own us. That will never, that will never, ever happen.
บนเวทีคาร์นีย์บอกด้วยนะคะว่าต่อจากนี้ชาวแคนาดาทุกคนต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะความท้าทายครั้งใหญ่ที่โลกและเราไม่เคยเจอมาก่อน มันคืออะไร เขาบอกว่าตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยโลกจะมีจุดพลิกผันหรือที่เรียก turning point อยู่หลาย ครั้งอย่างเช่นสงครามโลกครั้งที่สองสงครามเย็น
That is Nepean. That is the spirit of Nepean behind me right there.
และตลอดมาเนี่ยเวลาเกิดการเปลี่ยนผันแบบนี้เนี่ยแคนาดา เลือก
Bonsoir tout le monde.
ที่จะยกระดับความพยายามในการรับมือกับความท้าทาย
Bonsoir. Oh, bonsoir.
ในฐานะประเทศที่ยึดหลักการประชาธิปไตย
I have a question.
ยึดมั่นในเสรีภาพ เพราะว่าเราเป็นชาวแคนาดาแล้ว เราทำสิ่งนั้นด้วยความเชื่อด้วย
Who's ready?
ความมีเมตตา
Who's ready to stand up for Canada with me?
แต่ในขณะนี้นะ ซึ่งเป็นอีกครั้งที่เราอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของ ประวัติศาสตร์
And who's ready? Who's ready to build Canada strong?
เรา กำลังเผชิญกับการตัดสินใจ เพราะว่าความสัมพันธ์ของเราที่เคยเติบโตอย่างยั่งยืนกับสหรัฐอเมริกาได้จบลงไปแล้ว
Okay, we got that settled. That's good. Avant de commencer,
ระบบการค้าแบบเปิดของโลกที่สหรัฐเคยเป็นหลัก
je voudrais féliciter les autres chefs de parti
ได้ถูกทำลายไปแล้ว
de leur campagne
แล้วระบบเนี้ยแคนาดาพึ่งพิงมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง
pour tout le travail Je les remercie pour leur service.
มาร์คคาร์นีย์บอกว่าแม้ระบบจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ
Now,
แต่ก็ช่วยให้แคนาดาได้กลายมาเป็นชาติที่รุ่งเรืองได้จนถึงทุกวันนี้ แต่ขณะนี้ระบบดังกล่าวได้จบลง
I want to thank
แล้วเนื่องจาก
the leaders of the other
การทรยศของสหรัฐ
parties.
คือใช้คำแรงมาก
Resolute,
ใช้คำว่า betrayal ก็คือการทรยศ เพราะฉะนั้นคนแคนาดาต้องดูแลซึ่งกัน และกันเอง
Leading on progressive values.
และชาวแคนาดาต้องเตรียมพร้อม รับมือกับความเป็นจริงใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น
Elizabeth May, who will be returning to Parliament.
เดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
Yves-François Blanchet.
We are once again, we are once again at one of those hinge moments of history. Our old relationship with the United States, a relationship based on steadily increasing integration, is over. The system of open global trade, anchored by the United States, a system that Canada has relied on since the Second World War, a system that, while not perfect, has helped deliver prosperity for a country for decades, is over. These are tragedies, but it's also our new reality. We are over. We are over the shock of the American betrayal, but we should never forget the lessons.
คาร์นีย์บอกด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งเวลาทรัมป์บอกว่าแคนาดาเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด ของสหรัฐ แล้วก็บอกว่าก็ยินดี ที่จะพูดคุยเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์แต่ว่าถ้าเกิดต้องนั่งคุยกัน เขาจะนั่งคุยกับทรัมป์ในฐานะเท่าเทียมกัน ศักดิ์ศรีเท่ากัน
Who's ready to stand
และจะปกป้องผลประโยชน์เสรีภาพของแคนาดาอย่างเต็มที่ เขาจะบอกทรัมป์ด้วยว่าแคนาดามีทางเลือกอื่นๆที่จะทำมาค้าขายด้วย ไม่ใช่แค่สหรัฐเท่านั้น คาร์นีย์ระบุด้วยนะคะบอกว่าเขาจะกระชับความสัมพันธ์ให้เข้มแข็งมั่นคงขึ้นกับพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นในยุโรปในเอเชีย และอีกหลายส่วนของโลก และประกาศว่าถ้าสหรัฐไม่อยากเป็นเสาหลักในการนำพาเศรษฐกิจโลกเหมือนกับที่ทำมาในช่วง เจ็ดสิบแปดสิบ ปี แคนาดาก็จะรับหน้าที่นี้เอง ก็แข็งขันมากสำหรับผู้นำคนใหม่ของแคนาดา จุดยืนเป็นจุดยืนที่ทำให้ชาวแคนาดาจำนวนมากตัดสินใจเลือก เนื่องจากมองว่าคาร์นีน่าจะเป็นคนที่ดีที่สุดที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากโดนัลด์ทรัมป์ได้ชัดเจนนะคะว่าชัยชนะของคาร์นีมีแรงส่งมาจากทรัมป์ เนื่องจากคาร์นีคือคนที่ต่อต้านอย่างหนักแน่นต่อการข่มขู่คุกคามของทรัมป์ ไม่ว่าจะเป็นการขู่เอาแคนาดามาเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด รวมถึงการประกาศสงครามการค้าด้วยการขึ้นภาษีสินค้าหลายรายการจากแคนาดาอย่างหนัก แต่ตอนนี้มีประเด็นนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเสียงที่คาร์นีได้เนี่ยอาจจะไม่มากพอสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวสภาผู้แทนราษฎรของแคนาดามีทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสาม ที่นั่ง ถ้าคาร์นีได้ไม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็จะต้องไปหาพรรคมาร่วมรัฐบาล ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าจะต้องหาพรรคอื่น เพราะเสียงปิ่มน้ำก็ลำบาก แต่เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าจะไปจับมือกับพรรคไหน ผลการเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นการ
Every morning I've woken
กลับมาอย่างน่าจับตามองของพรรคเสรีนิยมหรือว่า Liberal ซึ่งคะแนนนิยมตกต่ำอย่างหนักในช่วงท้ายของนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดเพราะว่าประชาชนเริ่มหงุดหงิดไม่พอใจคือพรรคเสรีนิยมเนี่ย ชนะการเลือกตั้งติดต่อกันมาสามสมัยแล้วก็เป็นรัฐบาลมาสิบปีมันก็จะเป็นธรรมชาติของคนที่รู้สึกว่าเอออยู่มานานแล้วเนี่ยอยากจะเปลี่ยนบ้างอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็คือทรูโดก็เหมือนกับช่วงหลังๆแผ่วไป คนก็เลยอยากจะหาตัวเลือกใหม่ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่มีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเสรีนิยมอาจจะกลับมาไม่ได้แบบนี้คนน่าจะไปหาพรรคอนุรักษ์นิยมมากกว่าเพราะว่าการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยพรรคอนุรักษ์นิยมก็ไม่ขี้เหร่นะฮะได้มา แพ้เสรีนิยมไปไม่ ไม่ไม่น่าจะถึงสิบห้าเก้าอี้นะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าคาร์นีย์มีวันนี้ได้เพราะโดนัลด์ทรัมป์